เอาหวัดดีน้องสูหวัดดี
จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่าเป็นจังไดงวดวันหนึ่งบอกเลขคือบอกศูนย์สองสองศูนย์เป็นหยังคือว่าบอกศูนย์สาม
มันมันลอยมาแบบนั้นไหมคะ
โอ้เห็นจังสั้นก็เลยบอกจังสั้น
แมนค่ะ
โอ้ยงวดนี้เอาไม่เด้อบัดนี้เด้อ
ค่ะ
งวดวันหนึ่งนี่โอ้ยผ่านแล้ว แต่ว่ากับผู้ซื้อขึ้นผีบอกหนคนบอกขึ้นเนาะ
ค่ะ
เออขัดสิถืออยู่ที่ผู้ผู้เขาเจ้าเอาเปลี่ยนว่าเออบัดนี้เขาเจ้าก็บอกว่าเอาตามน้องสูให้แน่ว่าสั้นน้องสูไอ้ตามเลขผีบ้าให้แน่ว่าสั้น
สู้เสียเส้น
เออเพิ่นบอกว่าตามเลขผีบ้าให้แนวซั่นเอาผีบ้าใช่น้อว่าซั่นเนาะโอ้ขึ้นไปขึ้นมาโอ้บัดใดแต่สิแม่นเลขน้องสูว่าว่าซั่นเนาะอ่ามื้อนี้ก็เลยมีโอกาสได้มาหาซั่นดิว่าหมายมาหาแต่หลายมื้อละพันบ่อยู่เฮือนจักเที่ยอืมบัดนี้มันจ่อมือจ่อเว้นเอาจังซี่จ่อมือจ่อเว้นมาแล้วนี่ ฝันไปเหลืออีกบ่กี่มื้อที่เลขออก
ฝันอยู่ค่ะ ฝัน
ฝันบ่
ฝันค่ะ
ฝันเป็นแต่เป็นเลขเป็นเบอร์บ่เป็นแต่ถือบ่เลขว่านี่
ก็เป็นตะถืออยู่ฝันเป็นตะย่านพร้อมนี่
โอ้คักอยู่
แม่น
โอ้ตายตายฝันจังมือแล้วล่ะนี่
เพิ่งฝันเมื่อคืนนี่พอดีแม่
มันมาตัวนี้
แม่น
เลียดสดย่อยติ้งติงปุ่นตัวนี้ฝันว่ายังไหนลองเว้าสู่ฟังดูเป็นตะได้ตีบ่เฮือได้เป็นโต
ยำยำใบกระท่อมแม่
อืม
แน่
อยู่ซื่อกับเพอรับไปไหม
โอ้เออ
เพอรับไปที่นี่อันคือจังไปเที่ยวสถานที่แห่งหนึ่งนี่แหม่
โอ้ตั้งแต่เปิดอิสระนี่เฮ็ดให้คนฝันไปทั่วทิพย์ทั่วแดนหลายเนาะ
โอ้มันฐานโควิดเพิ่นว่า
เออ ว่าโอ้มันกันโควิดนะ
ที่นี่ไปมันมันฝันแบบว่าเฮาเหมือนไปสถานที่แห่งหนึ่งแหมเป็นมืดมืดๆแหม
อืม
แล้วแบบเห็นผู้ชายร่างใหญ่ใหญ่ตาแดงจึงครึงอยู่
อืม
มาถามอัน
ในฝันนั่น
แม่นมาถามอีหลาอีหลาอยากได้โชคบ่แบบเพชรเป็นเสียงแบบเป็นแบบโอ้เป็นตาย่านไหมค่ะ ผู้ชายร่างใหญ่ๆไหม
ให้ว่าเสียงมีอำนาจนาเกงขามมันต่อไป
แม่นค่ะ เสียงเป็นตาย่านมากเลย เพิ่นก็ว่าอีหลาอยากมีโชคบ่มานี่อันปู่สิเขียนให้เอาซั่นค่ะ
อืม บ่
ค่ะ เพิ่นก็ไปเขียนให้อยู่อันขางคือจังขางถ้ำหรือเป็นก้อนหินนี่แม่ค่ะ
อืม
เพิ่นเพิ่นใส่มือเขียนได้แต่ว่าเหลมนเป็นตัวแดงแดงจึงคืงอยู่เป็นตัวแดงจึงคืงเลยไหมค่ะ
ห่วยเว้าแนวนี้คือแล้วดีบัดนี้เนาะโอ้เว้าแล้วคนคิงลุกตัวเลยเลยตัวนี้
โอ้หุ่นเพิ่นก็ใหญ่ใหญ่อันฟันเป็นจังได๋บ่แต่ย่านอยู่
ก้อนฟันนี่เบิดใบกระท่อมไปจักโลให้ถามนะ
ว่ายำจนเขียวเขียวหมดแล้ว
โอ้บ่ธรรมดาเนาะ
เจ้าว่าคือคือบ่ต้มวันนี้ยำอย่างเดียวเลย
สู้เสียเส้น อ่าจริง ๆ ต้มกินดีกว่าดิ
แม่นบ่ค่ะ
แมน
โอ้
ที่จริงอะต้มกินดีกว่าคันเฮาต้มมันสิได้เป็นน้ำนะ
โอ้ยำเขียวเลยเขียวไหม
อ่า
แล้วบัดนี้เพิ่นเขียนให้ตัวใดบัดนี้
เพิ่นเขียนหกห้าเพิ่นเพิ่นก็เพิ่นเขียนให้ที่นี่เพิ่นก็ว่าหกกลับแน่เด้อว่าซั่น
หกกลับแน่เด้อ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าเพิ่นใส่มือเขียนจังใดบุมันคือเป็นตัวแดงๆ
คำว่าหกกลับแน่เด้อนี่หมายความว่าไงวะ โอ้ลักลักษณะ เวลาเพิ่นเขียนเพิ่นก็เอามือนี่ล่ะเขียน
แม่นค่ะเอามือเขียนหกหาจังซี่แต่ว่าตัวแดงแดงแต่ว่าเพิ่นว่าหกนี่กลับลงในเด้อว่าซั่น
อืมเอามือเขียนแต่แต่ว่าเขียนแล้วมันเลยเป็นตัวสีแดงแต่มันเลย
ค่ะเพิ่นเขียนไปแดงเลย
ห่วยงวดก้อนศูนย์สองนี่งวดนี้สิลดตัวใดขึ้นตัวใดเนาะบาทนี้เนาะเพิ่นเพิ่นว่าให้ลดให้เพิ่มบ่ล่ะ
เพิ่นว่าหกหกก็กลับแน่ค่ะเพิ่นว่า
โอ้เพิ่นบอกว่าหกกะกลับแน่แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้บอกว่ากลับอีหยังมันต่อไป
กลับนี่กลับหัว กลับหัวคือจังได
ค่ะ
นี่แต่บอกว่ากลับแน่เท่านั้น
กลับแน่หกกลับแน่
เอากลับกับพิษหน้ามึงเด้อพ่อพี่น้องเด้อคำว่ากลับแน่นี่กลับได้หลายกรณีครับอ่าก็วิเคราะห์กันเอาเองนะครับยายแอดตีต่อปันทิว่าคือสิเก่งก็ฝันเขาเจ้าแต่ปันทิว่าพระเจ้าฝันแล้วก็แล้วเนี่ยปันทิว่า อืม
ก็ตีลังกาเอาค่ะ ตีลังกา
คำว่ากลับอาจจะเป็นทีลังกาก็ได้
ค่ะ
หรือว่า
จักหน่อยก็ตีลังกาให้เบิ่งได้บัดนี้
อืม หกกลับแน่เด้อนี่เนาะหกกลับหกกลับเด้อ
อืม บ่กลับก็เป็นเก้า
เอาแล้วในส่วนของน้องสูเองเนี่ยคันแม่นน้องสูเป็นผู้กลับนี่สิกลับในลักษณะใดเพิ่นเขียนให้หกหาหรือหาหก
เพิ่นเขียนให้หกห้า เขียนให้หกห้า
เขียนให้หกหาเนาะ
ค่ะ
หกกลับแน่เด้อเขียนให้หกหาแล้วบอกว่าหกกลับแน่เด้อ
ค่ะ
ในส่วนของน้องสูนี่คันสิวิเคราะห์สิวิเคราะห์จังไหน
สูสิกลับเป็น เป็นเก้าห้าค่ะ
คือหมายถึงกลับทางหกให้เป็นเก้าวันต่อไป
แม่นค่ะ ตีลังกา
หรือว่าหกหานี่อาจจะเป็นห้าหกได้บ่จังสิอันนี้เฮาสิกลับไปลักษณะนี้บ่คือกลับเลขจังซี่นะ
อันอันอันนี้ก็แล้วแต่ค่ะ
อื
แต่ว่าสูสิเอาเป็นเก้าหานำ
ม โอ้ที่เป็นเก้าห้าเอาง่ายๆว่าคันน้องสูตีก็คือ อ่าหกห้ากับเก้าห้าแต่ว่าคันผู้มากหลายก็เอาหกห้าห้าหกเก้าห้าห้าเก้า
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
กันพลาดวันต่อไปอืมเอาก็ลองวิเคราะห์เบิ่งครับพ่อพี่น้องครับใต้ดุลพินิจของแต่ละท่านแต่ละคน ตอนนี้ก็ในขณะที่ไทยถ้ำอยู่กลางแจ้งนี่ก็ได้มีเม็ดฝนป่วยไปลงมาที่จะเป็นเลิกดีบ่เหรอบ่สิเลขน้องสัวสิเขาอีหลีบ่เหรอ
สีแมน
เนาะ
ครับ
เบิ่งดูนี่แดดเปรี้ยงๆนี่พ่อพี่น้องเบิ่งเบิ่งอยู่ในคลิปนี่ก็สิรู้ว่าแดดวันต่อไป แต่ว่าตอนนี้มีเม็ดฝนลงมาป่วยไปลงมาแล้ว
มันตกแต่นี่
เออหรือแม่นปู่เพิ่นนำมาบอกแม่นว่าถูกแล้วว่าซั่นบ่น้องสู
สีแมนอยู่
อืมลักษณะมองที่ไปนี่คือคือเป็นเป็นธรรมบ่หรือจังได
ค่ะคล้ายๆทำเลยไหมค่ะ ไปนี่มีแต่เป็นแบบ
อืม
หินเป็นคล้ายๆพญานาคพร้อมสิไหม
โอ้
เป็นคล้ายๆหัวพญานาค
แต่ว่าเห็นหน้าเห็นตาผู้ที่มาเขียนให้บ่ชัดเจน
หัวงู เห็นค่ะบ่ชัดเจนเห็นแบบตัวใหญ่ๆเลยค่ะ
ได้ยินแต่เสียงมันเถอะ ดำคุ้มมุมได้บอกคือบ่
โอ้ดำแล้วทั้งดำทั้งใหญ่ตาก็แดงแดง
โอ้เป็นซั่นห่วย
ตอนแรกก็ย่านอยู่แต่เพิ่นมาบอกว่าอยากได้โชคบ่บัดนี้ก็เลยอั่นอยากได้อยู่ค่ะทุกข์ยากหลายเพิ่นก็เลยเขียนให้ไหมค่ะ
อืมทุกข์ยากปากหมอง อืมว่านเป่าอย่าง
ปากมองหรือปากเขียว
เออ
ปลาเขียวเลยเหรอ
เอาปากเกี้ยวยำใบกระท่อม แต่ว่าคันทุกข์ยากปากหมองนี่สิเป็นนักเป่าอย่างเดียวเบิ่งอืม
ก็ได้ข่าวว่าทาง FC ไอ้ส่งต้นกระท่อมมาให้บ่
ส่งมาอยู่ค่ะกำลังปลูก
อืมส่งก็ส่งเป็นเบี้ยมาติ
อืม
ค่ะ แม่นว่าจักสิได้ยำยำใดบุ
โอ้สิบปีสิได้ยำมาบุนี่ อืม
อืม
บอกเป็นจังเกียด
เฮายำใบบ่ได้เฮาก็ยำต้นมันแหล้วโลดเอาก็ถือว่าเป็นฝันอันดีครับอยู่ในช่วงที่น้องสูกำลังเว้าเรื่องความฝันเว้าเรื่องตัวเลขวันหนึ่งก็ได้มีฝน
เศร้าเหรอ
ลงมาครับพ่อพี่น้องครับก็ถือว่าเป็นความซุ่มเย็น
ฝนเศร้า
อ้าว
หรือถือว่าเป็นนิมิตอันดีบ่หรือจังใด
แล้วก็เศร้าไปแล้วนํ
เออเศร้าไปแล้วความ
อ่า
เศร้าเว้าฝันก็เศร้าไปนำดิ
อ่า
บ่มันสิเข้าแล้วบ่เลขฮะ
อ่ามันมีโอกาสมันมีโอกาสคันจังซี่
มีโอกาสเนาะ เลขน้อยตัว
แดดเต็มฟ้าอยู่จังไดค่อยมีฝนมาเนี่ย
อืมนี่เนี่ย
แม่นบ่
อืมปุกปุกปิกปุกปิก
อะก็ลองเบิ่งครับพ่อแม่พี่น้องครับผู้หมุนอยู่บางกอกผู้บอกอยู่ภาคอีสานอ่ากะความฝันก็คือความฝันไผฝันเบิดว่าแต่หลับหัวถึงหมอนปั๊บนี่ฝันปั๊บแป๊บโลดวันต่อไปแต่เว้นไว้แต่ผู้ใดที่ฝันจะจื้อได้จื้อบ่ได้แต่ว่าอ่าในส่วนน้องสูนี่ยำใบกระท่อมก็คือว่าสติสตังก็ยังยัง
ครบถ้วน
จื้อได้ยังครบถ้วนก็ยังจื้อได้อยู่ความฝันก็ได้เออจื้อจนได้เอามาสู่ฟังบุละไปเนาะ ถือว่าเพิ่นเขียนให้เป็นตัวนี่ถือว่าซื้อง่ายละบ่ต้องไปตีดอกวันต่อไป
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
บ่ต้องตีใดๆทั้งสิ้น ซื้อรถหกห้าห้าหกผู้มากลับก็ได้อ่าเก้าห้าห้าเก้าบ่แม่นบ่
แม่นค่ะ
เออสอตีก็ตีได้ในเท่านี้อ่าคันว่าหลายตัวก็ตัดออกไปซื้อแต่ห้าหกหกห้านี่ล่ะคันว่าผู้ว่าหลายตัวก็ได้อืม ฝันกับฝันมันมาดเมื่อคืนก้อนหน้านั้นมีฝันหยังบ่ก่อนสิมาฝันเมื่อคืนนี่มีฝันหยังบ่น้องฝนไอ้น้อง
บ่บ่ได้ฝันเลยค่ะ
ไม่ได้ฝันเลยมีมีฝันเมื่อคืนนี่
ค่ะ แม่นค่ะ
เท่าที่จำได้เนาะ
แม่นค่ะ
อืมให้ว่าบ่ได้ฝันสาเหตุที่บ่ได้ฝันนี่คือบ่ได้นอนยำใบกระท่อมหลายบ่คือใด
รับ
นอนอยู่ค่ะนอนนอน
ก่อนก่อนหน้าเนาะก่อนก่อนหน้านั้นแต่มีเมื่อคืนนี่ได้นอนก็เลยฝันมันบ่
แม่นค่ะ แม่น
อ่าใส่ละใส่ละตัวเลขนะมีผู้เขียนไว้บ่จึงให้ FC เบิ่งแหน่มันเขาเจ้าบ่สิบ่เข้าใจว่าจังได อืมจึงให้ FC เบิ่งจักหน่อย อ่าเดี๋ยวเด้อครับ เด้อกำกำลังเขียนอยู่เดี๋ยวกำลังสิจึงให้เบิ่ง
เสียสิน
เออเอาว่างว่างเลยครับว่างว่างไว้หน้าตัก
ว่างไว้ข้างหน้านะต้องว่างไว้ข้างหน้านั่นละ
อ่าว่างไว้หน้าตักน้องสู้อะไรอ่ะ
อ่าโอเค
อืมเอาอ่านี่แหละครับอ่าความฝันของสุเสียเส้นนะครับ อืม นี่ครับ ตัวเลขที่ฝันได้ก็ถือว่าก็ว่าชัดเจน ชัดเจนก็งวดที่แล้วงวดที่แล้วก็ยังบ่เห็นเป็นตัวปานนี้เนาะงวดนี้ถือว่าเห็นเป็นตัวก็ถือว่าชัดเจน แต่ว่างวดที่แล้วให้ศูนย์สองศูนย์สองมาออกศูนย์สามเนี่ยงวดนี้ก็ลองวิเคราะห์เบิ่งเอาไปเปรียบเทียบว่า อ่างวดก้อนนี่มันลดงวดนี้สิลดบ่หรืองวดนี้สิออกตรงบ่จังสินะก็ลองเอาไปวิเคราะห์เบิ่ง
งวดงวดก่อนมันขึ้นเด้ค่ะ
แล้วมันขึ้นหรือลง
ขึ้น
เออมันขึ้นตัวนะเอองวดก้อนศูนย์
มันก็ขึ้นแต้มหนึ่ง
บอกศูนย์สองออกศูนย์สามเนี่ย
ค่ะ
ถือมันขึ้นมันขึ้นครับ อ่าแต่แต่ว่ามันมันขึ้นหลักสิบเนาะหลักหลักหน่วยขึ้นหลักหน่วย
หลักหน่วย
รักหน่วย
ขึ้นหลักหน่วยงวันนี้ที่เป็นไปได้บ่คือ หกหกสมบ่คันที่ขึ้นหลักหน่วยเก้าหกจังสิแล้ว แม่นบ่
แม่นอาจจะเป็นไปได้เนาะ
อ่าคันเปลี่ยนไปได้ก็คือเก้าหกกับหกหกถ้าสมมติว่าขึ้นหลักหน่วยที่คันบ่ขึ้นผู้ใดบ่มักก็บ่เป็นหยังอ่าเอาตามสะดวกตามสบายเลย อืมเดี๋ยวรอสักครู่ครับไว้ไม่ต้อง FC ครับเดี๋ยวจึงไว้ให้ผู้ใดก็เจ้าใดก็แคปหน้าจอไว้เด้อครับอ่าก้อนที่ฝนมาอีกรอบสองแดดเต็มฟ้าอยู่ดอกว่า
มีอะไร
นี่แคปหน้าจอไว้ครับ ตัวเลขก็สวยงามอยู่หกห้าเก้าห้านี่ครับ
แดงแล้ว
งวดวันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกห้า
มาไม่ใส่มา
อ่า
สำหรับตัวเลขสองตัวนี่ซูเซียเซนมีความมั่นใจจากเปอร์เซ็นต์ครับเนี่ย
มั่นใจหลายอยู่ค่ะ มั่นใจอยู่ เพราะว่าเพิ่นมาเขียนให้แดงจึ่งคืงแหมก็เลยมั่นใจคักตัวนี้ล่ะค่ะ
อืม
อ่าชัดเจนเนาะอาสำหรับคลิปนี้ก็ที่รบกวนน้องซูซ้ำนี่นะครับอ่าก็ขอบคุณน้องซูหลาย ๆสำหรับตัวเลขหรือว่าความฝันงวดนี้เนาะอาจังใดก็ลองเอาไปเสี่ยงเบิ้งอ่าผู้ใดเอาไปเสี่ยงใต้หมอนแล้วก็ลองเอาไปวิเคราะห์เบิ้งดีๆสำหรับงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกห้าอาจจะมีโอกาสได้โชคได้ใช่ครับน้องซูเสียเส้นเนาะเอารบกวนน้องสูซ้ำนี่แหละครับผมอ่าขอบคุณน้องสูหลาย
ค่ะ
ๆ ครับขอบคุณครับ
ค่ะค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้หกห้าเลขข้อสอตัวนี้
เออหกหาเลขพศเด้
อาจารย์.